ใกล้จะเข้าสู่หน้าฝนแล้วนะครับ จังหวะนี้ก็มีการคาดหมายลักษณะอากาศของฤดูฝนปีนี้ออกมาแล้วนะครับ หลายคนกังวลใจเรื่องปริมาณฝนนะครับ ว่าจะมากน้อยขนาดไหน และมีความเสี่ยงพายุเข้าเนี่ยเยอะหรือไม่ไปหาคำตอบพร้อมกันกับพี่ลิซ่าได้เลยครับ
ค่ะมีข้อมูลล่าสุดนะคะจากกรมอุตุนิยมวิทยาออกมาแล้วนะคะคาดการณ์นะคะถึงการเริ่มต้นและสิ้นสุดของฤดูฝนในปีนี้รวมไปถึงปริมาณน้ำฝนในช่วงฤดูฝนปีนี้จะมากน้อยขนาดไหนนะคะมาดูข้อมูลกันเลยดีกว่าค่ะฤดูฝนก็ใกล้จะเริ่มแล้วนะคะนี่ก็กลางเดือนพฤษภาคมแล้วนะคะก็คาดการณ์นะคะลักษณะอากาศฤดูฝนในบ้านเราว่าจะเข้าฤดูฝนนะคะจะเริ่มก็คือสัปดาห์ที่สี่ของเดือนนี้ค่ะพฤษภาคมนี้แล้วก็ถือว่าช้ากว่าปกตินะคะ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์เลยทีเดียวแล้วก็จากนั้นนะคะช่วงที่ปลายเดือนพฤษภาคมจนถึงประมาณมิถุนายนตอนนี้เรายังมีฝนนะคะเทียบเคียงก็ใกล้เคียงค่าเฉลี่ยปกติอยู่แต่ว่าพอไปถึงสักกลางเดือนมิถุนายนนะคะจนถึงกรกฎาคมเนี่ยปริมาณและการกระจายของฝนอาจจะมีน้อยนะคะเกิดภาวะฝนทิ้งช่วงดังนั้นพี่น้องประชาชนที่ชมข่าวอยู่นะคะถ้าคุณอยู่ในพื้นที่เสี่ยงแล้งซ้ำซากนะคะก็อาจจะต้องมีการวางแผนบริหารจัดการน้ำเพื่อการเกษตรกันให้ดีหน่อยนะคะส่วนช่วงเวลาที่จะฝนตกชุกหนาแน่นที่สุดในปีนี้และมีโอกาสสูงที่จะเจอกับพายุหมุนเขตร้อนและอาจจะเกิดน้ำท่วมได้นะคะนี่เลยค่ะเดือนสิงหาคมไปจนถึงเดือนตุลาคมนี้เลยนะคะและจะสิ้นสุดฤดูฝนเมื่อไหร่ปีนี้ก็น่าจะนู่นเลยค่ะปลายเดือนตุลาคมนะคะส่วนปริมาณน้ำฝนโดยรวมของประเทศเมื่อเทียบกับปีที่แล้วปีนี้เป็นอย่างไรนะคะของข้อมูลปีที่แล้วเฉพาะช่วงฤดูฝนเนี่ยค่าเฉลี่ยปริมาณน้ำฝนนะคะก็ถือว่ามากกว่าปกติประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าดูกันทั้งปี หกหก ที่ผ่านมานะคะก็ยังน้อยกว่าค่าเฉลี่ยปกติถึง หกเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันทีนี้มีการคาดการณ์ว่าปีนี้ปริมาณน้ำฝนเป็นอย่างไรจากกรมอุตุนิยมวิทยานะคะก็บอกว่าปริมาณรวมทั้งประเทศฤดูฝนปีนี้นะคะน้ำก็จะใกล้เคียงค่าเฉลี่ยปกตินะคะแล้วก็น่าจะใกล้เคียงกับปีที่แล้วนั่นเองแต่ดูจากไทม์ไลน์ตรงนี้คุณผู้ชมจะเห็นใช่ไหมคะจะมีช่วงที่ยังแล้งแล้วก็มีช่วงที่อาจจะท่วมนะคะหนักได้เรามาดูแผนการรับมือฤดูฝนปีนี้กันหน่อยค่ะที่ภาครัฐนะคะเตรียมไว้นะคะเพื่อรับมือกับฤดูฝนในปี หกเจ็ด นี้ข้อแรกนะคะการคาดการณ์สำคัญค่ะต้องชี้เป้าแจ้งเตือนให้กับประชาชนและสองทบทวนปรับปรุงเกณฑ์การจัดการน้ำในแหล่งน้ำต่างๆนะคะและต้องเตรียมพร้อมค่ะทั้งเครื่องจักรเครื่องมืออาคารชลศาสตร์ระบบระบายน้ำโทรมาตรบุคลากรและศูนย์อพยพด้วยและสี่นะคะต้องตรวจสอบติดตามความมั่นคงปลอดภัยคันกั้นน้ำต่างๆทำนบแล้วก็ผนังกั้นน้ำด้วยค่ะการระบายน้ำเนี่ยต้องมีประสิทธิภาพนะคะแล้วก็เป็นระบบนอกจากนั้นจะต้องมีการซ้อมแผนเผชิญเหตุด้วยนะคะตั้งศูนย์ส่วนหน้ามีการพัฒนาเก็บกักน้ำในช่วงปลายฤดูฝนมีความเข้มแข็งนะคะของเครือข่ายภาคประชาชนแล้วก็มีให้การให้ข้อมูลสถานการณ์ต่างๆนอกจากนั้นข้อเก้านะคะก็คือรับรู้ผ่านศูนย์บริการข้อมูลสถานการณ์น้ำและสุดท้ายค่ะก็มีการติดตามประเมินผลปรับมาตรการให้สอดคล้องกับสถานการณ์ด้วยนะคะดังนั้นการรับมือกับฤดูฝนปี สองพั พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ การวางแผนและการคาดการณ์ที่แม่นยำถือว่ามีส่วนสำคัญมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณครับ